นะครับ สวดทักษิณานุปทานให้กับคุณพ่อคุณแม่คุณ อันนะครับ วันนี้นะครับอุทิศส่วนกุศลให้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เก้าอี้ข้างนี้เลยนะครับ เชิญนะครับ ได้ตั้งจิตตั้งใจ ในการ บำเพ็ญกุศล ให้กับคุณพ่อคุณแม่หรือคุณตาบรรพบุรุษ นะครับ ที่เราได้เตรียมไว้แล้วนั้นเนาะเชิญเลยนะครับ และ นะครับฟังไว้นะครับ ผมอยากให้ช่วงนี้เอาเก้าอี้หันหน้ามาหาพระคุณเจ้าทั้งหมด เอามาฝั่งนี้เลยครับ หันขึ้นมาเลยครับ เราจะทำพิธี นะครับ เราจะได้ทำพิธีนะครับเอานั่งข้างหลังเลยก็ได้นะครับ ข้างหลังนี่เลยก็ได้เจ้าภาพนะครับ อย่างนี้ล่ะหญิงทำถูกต้องแล้ว เนาะ คุณพ่อมัคคทายกท่านก็นั่งเป็นประธาน นะครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้สาธุสาธุ
เราก็
ผู้เดียวมั้งล่ะ
มาเบิดทุกคนนะครับ
หันเลยครับหันเลยครับ
ครับผม
ลงทางงานไปกับพ่อแล้วนะครับเอา เนาะ นะครับ มาใกล้ๆนะครับ มาใกล้ๆนะครับ อย่าอยู่ไกลเนาะ เวลาเราทำบุญนะครับ อยู่ใกล้พระคุณเจ้าจะอบอุ่น นะครับ
มานั่งพี่เพียงลงปูหลายคนอยู่ดอก นั่งสูง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ได้เตรียมไว้เนาะ นะครับ
เพื่อนสวัสดีครับโอ้บ่สวัสดีเพื่อนแล้วเนาะ
เจ้าหน้าที่
ครับครับ
ที่เตรียมอัญเชิญผ้าไตร
ครับวันนี้
นะครับ
ก็ได้บันทึกซื้อดอก
อัญเชิญผ้าไตรนะครับ
Action X Action C ตัวนี้
ก็มี ผู้ช่วยถนัด
สุดยอดสุดยอด
นะครับ ผู้ช่วยถนัด
พอได้เอาไปเบิ่ง
ไลฟ์ได้แล้วครับ
ปทุมชาติ
ตอนเฮาซื้อมัน14,000 นี่แหละแม่น
แล้วใครอีกคนหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวนี้มันขึ้นฮอดหาแล้วเดี๋ยวนี้
เออตัวใหม่เนาะ
แม่น16,000ตัวนี้
เออ
หนาเล่งสิใหญ่กว่านี้
ครับ
นะครับที่ได้
แสดงว่าศึกษามาเติบอยู่กัน ทางนี้
ห่วงทีมงาน
เตรียมไว้เลยนะครับ
ทางนี้บ่ค่อยได้นี่ก็ดอก
เอาพื้นสายไทยจังซี่ซื้อ360องศา
สิได้ภาพดีกว่ามันเนาะ
ดึงขึ้นมาเป็นโดนเลย
เออ
เอามารีเฟรมได้เนาะ
เออ
ขึ้นระดับนี้นะได้เบิดแล้วก่อน
พงศักดิ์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 พรสงวนอยู่ไหมลูก
ชัดเจน ภาพได้ง่ายเด้
มานี่หน่อย
บ่ต้องไปลอยเลยนะย่าง
เนาะมานี่หน่อย
นะ
เออ
มาอยู่ใกล้ไหม
คือดึงขึ้นประมาณจะ2 เมตรย่างเลย
ว่ามันโดนเลยเนาะเห็นเบิด
มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้
ตัวนี้มูต้องซื้อแบบคล่องคอ
มาเดี๋ยวจะ
เนาะจะบ่ได้ถือแม่น
กิจกรรมที่เราจะ
เสยไปเลยเนาะเสยไปเลย
เสยเลยนะ
กดไปก็เสย
มา
ได้กันน้ำบ่
กันตัวนี้กันในตัวว่ะรถไม่ต้องครอบ
รุ่นนี้แล้วมันเล่นสงกรานต์ครับ
เออ นั่นแหละ กะว่ายามไปหั่นไปนี่ <laughs> บ่ได้อันนี้ก็ได้
เฮามันหลายแนวผม ใส่ได้หมด
เออ ของมักดิ แม่น ของมัก
งานมันหลายรูปแบบ
ชอบอันใดเฮ็ดอันนั้นแม่นบ่
หลายแนว ตัวนี้ไลฟ์สดได้เด้อ ตัวนี้จักอยู่
ยังบ่ทันศึกษาก็ดอก
หาแนวมาเสียบ เอาตัวแคปเจอร์มาใส่แล้วเอาหาขาตั้งมาใส่โทรศัพท์
เออ
ไล่เลย
อ๋อ เออ
สบายพอ
ก็ถือว่าพอได้เล่นละกันเนาะนี่ บ่แม่นว่าสูง แต่ว่าก็บ่แม่นว่าต่ำมาเนาะ
ถ่าย 4K แม่นบ่
4K อยู่
บ่ต้องไปฮอดพุ้นดอก 4K น่ะ
เออ
ใส่จัก 1,800 ก็พอแล้ว
อ๋อ บ่ต้องแบบเต็มหรอก
ยามหมู่เอาลงโทรศัพท์มันมีปัญหาตัว
เออ
บางเครื่องมันรับบ่ได้เด้บางรุ่น
เออ มันบ่ถึง มันบ่ถึง
บ่ถึง
เออ รถ รถ
ยามเฮาไปเฮ็ดแล้วมันจะ
รถ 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 ไม่ รถ
ยามเฮาไปเฮ็ดแล้วมันสะดุดไหมเฮ้ย
เออ ความแรงมันสูง ไอ้มันชัดเจน
มันบ่มีไผดอกไปเบิ่งในโทรทัศน์น่ะ มาเบิ่งในโทรศัพท์
อ๋อ บ่จำเป็นถึงขนาดนั้น
บ่ต้องถึงขนาดนั้น เฮาบ่ได้ถ่ายนะ
เออ
ไปเต้นซิก ไล่ซิกหยังมันก็เหี่ยที่เบิดนั่นแหละ
บางเครื่องมันรองรับ 4K บ่ได้ คือพวกแอนดรอยนี่
เออ
ยาก
เออ
ยามไปเบิ่งแล้วมันเป็นเฟรมเรทที่ว่ามันสูงโพดแล้วมันเฮ็ดให้ภาพมันแตก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผม
ไป ถ่ายภาพผมลงยังงาม
ไอ้ หมายถึงว่า